ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน อาจมีปลั๊กไฟอยู่ใกล้แค่เอื้อม ไม่ว่าคุณจะต้องการดูดฝุ่น หรือชาร์จแบตโทรศัพท์ สิ่งที่คุณต้องทำก็เพียงแค่เสียบปลั๊ก และคุณก็สามารถใช้ไฟฟ้าได้ทันที แต่คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่า พลังงานไฟฟ้าทั้งหมดนั้นไปถึงบ้าน โรงเรียน หรือที่ทำงานของคุณได้อย่างไร การส่งไฟฟ้าจากแหล่งผลิตมายังบ้านเรานั้นมีขั้นตอนมากมาย แต่สองขั้นตอนที่สำคัญที่สุด เกี่ยวข้องกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและหม้อแปลงไฟฟ้า ซึ่งอุปกรณ์ทั้งสองนี้ทำงานได้ เพราะแนวคิดที่เราได้อธิบายไปครั้งที่แล้ว นั่นคือการเหนี่ยวนำ หลักการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจะตรงข้ามกับมอเตอร์ไฟฟ้า มอเตอร์ใช้พลังงานไฟฟ้า โดยเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล เช่น กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านขดลวดถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานกลเมื่อมอเตอร์หมุน ในทางกลับกัน เครื่องกำเนิดไฟฟ้าใช้พลังงานกล นั่นคือการหมุนขดลวด และใช้การเหนี่ยวนำเพื่อแปลงพลังงานจากการหมุนเป็นพลังงานไฟฟ้า ในรูปของกระแสที่ไหลผ่านสายไฟ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าใช้การหมุนขดลวดภายในสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ เมื่อวงลวดหมุน ฟลักซ์แม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลง จะเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสในวงของขดลวด แต่มุมที่ขดลวดทำกับสนามแม่เหล็กนั้นเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ซึ่งทำให้ทิศทางของกระแสเหนี่ยวนำกลับทิศการไหลในทุกๆครึ่งรอบ ดังนั้น สนามแม่เหล็กในเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจะคงที่ แต่เนื่องจากขดลวดหมุน มุมระหว่างขดลวดกับสนามแม่เหล็กจึงเปลี่ยนไป ซึ่งหมายความว่าฟลักซ์แม่เหล็กผ่านวงลวดจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นั่นคือสิ่งที่ทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้า แรงเคลื่อนไฟฟ้า ขึ้นอยู่กับค่าไซของมุมระหว่างขดลวดกับสนามแม่เหล็ก ดังนั้นในครึ่งรอบของการหมุน ไซของมุมจะเป็นค่าบวก และอีกครึ่งหนึ่ง ไซของมุมจะเป็นค่าลบ ดังนั้นกระแสไฟฟ้าจะเป็นได้ทั้งค่าบวกและลบ กระแสเป็นบวก หมายถึงกระแสไหลไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง เมื่อกระแสเป็นลบก็จะไหลในอีกทิศทาง ซึ่งหมายความว่าทิศทางของกระแสจะพลิกทุกๆครึ่งรอบ สิ่งนี้ก่อให้เกิดการไหลของกระแสไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่เรียกว่า ไฟฟ้ากระแสสลับ แต่เรามักจะคุ้นเคยกับไฟฟ้ากระแสตรงมากกว่าไฟฟ้ากระแสสลับ ซึ่งสำหรับเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงนั้น จะมีชิ้นส่วนพิเศษที่ทำให้กระแสไหลไปในทิศทางเดียวกันตลอดเวลา แทนที่จะไหลย้อนกลับไปมาเมื่อขดลวดหมุน อย่างไรก็ตามไฟฟ้าที่ไหลออกจากเต้ารับในผนังบ้านเรา เป็นไฟฟ้ากระแสสลับ ในหลายที่ทั่วโลก กระแสไฟฟ้าสลับเปลี่ยนทิศทางการไหล 50 หรือ 60 ครั้งต่อวินาที นั่นเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าความถี่ของกระแสไฟฟ้า และมีหน่วยเป็นเฮิรตซ์ เราสามารถคำนวณขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้าในเครื่องกำเนิดไฟฟ้า โดยใช้หลักการที่เราได้อธิบายในครั้งที่แล้ว แรงเคลื่อนไฟฟ้าที่เหนี่ยวนำในเส้นลวด มีค่าเท่ากับความแรงของสนามแม่เหล็ก คูณความยาวของวงลวด คูณความเร็วตั้งฉากกับวงลวด หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งคือ ความเร็วคูณไซน์ของมุมระหว่างสนามแม่เหล็กและวงลวด และแนวคิดเดียวกันนี้ เมื่อใช้กับขดลวดที่หมุนในสนามแม่เหล็ก เราจะแทนที่ตัวแปรบางตัว ด้วยตัวแปรที่ใช้กับการหมุนของวงลวด อันดับแรกเราจะใช้พื้นที่ของขดลวด แทนความยาวของวงลวด และแทนความเร็วของการเลื่อนที่ด้วยความเร็วเชิงมุม โอเมก้า สุดท้ายแทนค่ามุมเซตาด้วยความเร็วเชิงมุมคูณด้วยเวลา สุดท้าย แทนที่จะหาแรงเคลื่อนไฟฟ้าในวงลวดเพียงหนึ่งวง เราจะหาแรงเคลื่อนไฟฟ้าในขดลวดทั้งหมด หมายความว่าเราต้องคูณสมการนี้ด้วย n ซึ่งเป็นจำนวนวงลวดทั้งหมด ดังนั้นแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่เหนี่ยวนำจะเท่ากับจำนวนวงลวดคูณความแรงของสนามแม่เหล็ก คูณพื้นที่ของวงลวด คูณความเร็วเชิงมุม คูณไซน์ของผลคูณระหว่างความเร็วเชิงมุมกับเวลา นี่อาจจะค่อนข้างยาวและดูยาก แต่นั่นเป็นเพราะมีปัจจัยมากมายที่ส่งผลต่อแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่เหนี่ยวนำในขดลวด ซึ่งสมการนี้กำลังบอกเราว่า จะมีกระแสเหนี่ยวนำมากขึ้น ถ้าจำนวนขดลวดมากขึ้น หรือหากมีสนามแม่เหล็กที่แรงขึ้น หรือถ้าแต่ละวงของขดลวดใหญ่ขึ้น หรือหมุนเร็วขึ้นนั่นเอง ตอนนี้อาจดูแปลกที่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าสร้างกระแสย้อนกลับไปกลับมา หลายสิบครั้งต่อวินาที แต่จริงๆแล้วมันมีประโยชน์อย่างเหลือเชื่อ นั่นเป็นเพราะอุปกรณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ที่ส่งกระแสไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าไปยังบ้านของเราคือ หม้อแปลงไฟฟ้า ซึ่งหม้อแปลงไฟฟ้าถูกสร้างขึ้นจากขดลวดสองขด และหม้อแปลงใช้งานได้ดีกับไฟฟ้ากระแสสลับเท่านั้น หม้อแปลงไฟฟ้ามีความจำเป็นมาก เนื่องจากปัญหาอย่างหนึ่งในการส่งกระแสไฟฟ้าไปในระยะทางไกล ด้วยแรงดันที่ต่ำ จะมีการสูญเสียพลังงานในรูปของความร้อน บางกรณีอาจมีการสูญเสียพลังงานไปถึง 80% ซึ่งเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานจำนวนมาก แต่ถ้าส่งกระแสไฟฟ้าด้วยแรงดันไฟฟ้าที่สูงขึ้น เราจะสูญเสียพลังงานน้อยลง นั่นเป็นเพราะสำหรับกำลังไฟฟ้าที่เท่ากัน แรงดันไฟฟ้าที่ต่ำกว่า จะแปลงเป็นกระแสไฟฟ้าที่สูงขึ้น และการสูญเสียพลังงานจะเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนของกระแสไฟฟ้ายกกำลังสอง แต่หากเราเพิ่มแรงดันไฟฟ้าเป็น2เท่า เราจะสูญเสียพลังงานเพียง1ใน4ของพลังงานเดิมที่ต้องสูญเสีย และถ้าเพิ่มแรงดันไฟฟ้าเป็น3เท่า พลังงานที่ต้องสูญเสียก็จะลดลงเป็น1ใน9ดังนั้นการส่งกระแสไฟฟ้าด้วยแรงดันไฟฟ้าที่สูง จะคุ้มค่ามากกว่า การเปลี่ยนแปลงแรงดันไฟฟ้าทำได้โดยการใช้หม้อแปลงไฟฟ้า ซึ่งใช้หลักการการเหนี่ยวนำร่วมของขดลวดเหนี่ยวนำ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของกระแสในขดลวดหนึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของแรงเคลื่อนไฟฟ้าในอีกขดลวดที่อยู่ใกล้ และแรงเคลื่อนไฟฟ้าก็คือแรงดันไฟฟ้านั่นเอง การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นเนื่องจากกระแสที่เปลี่ยนแปลงในขดลวดแรกทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลงด้วย ดังนั้นฟลักซ์แม่เหล็กที่ผ่านขดลวดที่2จึงเปลี่ยนไป จึงทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้า และแรงเคลื่อนไฟฟ้า ที่เหนี่ยวนำในขดลวดที่2จะเท่ากับการเปลี่ยนแปลงของกระแสในขดลวดที่1หารด้วยการเปลี่ยนแปลงของเวลา คูณด้วยค่าคงที่ m ซึ่งค่าคงที่นี้ ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น ขนาดและรูปร่างของขดลวด และตำแหน่งที่สัมพันธ์กันของขดลวดทั้งสอง นอกจากนี้ การเปลี่ยนแปลงของกระแสในขดลวดที่2จะเหนี่ยวนำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าในขดลวดแรกด้วย ในหม้อแปลงไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าที่ผ่านขดลวดแรกเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ ซึ่งหมายความว่ากระแสไฟฟ้า และสนามแม่เหล็กที่ถูกสร้างขึ้นจะเปลี่ยนแปลงคงที่ตลอดเวลา ดังนั้นจึงเกิดการเหนี่ยวนำแรงเคลื่อนไฟฟ้าในขดลวดที่2ถ้าขดลวดที่2มีจำนวนรอบมากกว่าขดลวดแรก แรงดันไฟฟ้าในขดลวดที่2จะสูงกว่า และในทางกลับกันถ้าขดลวดที่2มีจำนวนวงลวดน้อยกว่า ขดลวดที่2ก็จะมีแรงดันต่ำกว่า ซึ่งเป็นไปตามกฎของฟาราเดย์ ซึ่งกล่าวว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้า หรือแรงดันไฟฟ้าที่เหนี่ยวนำในขดลวด จะเท่ากับจำนวนวงลวด คูณด้วยอัตราการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็ก เราสามารถเขียนสมการของแรงดันไฟฟ้าสำหรับขดลวดแต่ละขด โดยใช้ตัวห้อย P สำหรับขดลวดแรก ซึ่งจะเรียกว่าขดลวดปฐมภูมิ และตัวห้อย S สำหรับขดลวดที่2หรือขดลวดทุติยภูมิ ตอนนี้เราต้องการรู้ว่า แรงดันไฟฟ้าในขดลวดทุติยภูมิเป็นอย่างไรเมื่อเปรียบเทียบกับแรงดันไฟฟ้าของขดลวดปฐมภูมิ เพื่อหาคำตอบ เราจะหารแรงดันไฟฟ้าในขดลวดทุติยภูมิ ด้วยแรงดันไฟฟ้าในขดลวดปฐมภูมิ ซึ่งเราจะพบว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็กจะหักล้างกันและหายไป ทำให้เราได้สมการที่เรียบง่ายแต่มีประโยชน์มาก นั่นคืออัตราส่วนของแรงดันไฟฟ้าในขดลวดทุติยภูมิต่อแรงดันไฟฟ้าในขดลวดปฐมภูมิ จะเท่ากับอัตราส่วนของจำนวนวงลวด ในขดลวดทุติยภูมิ ต่อจำนวนวงลวดในขดลวดปฐมภูมิ
ดังนั้น หากจำนวนวงลวดในขดลวดทุติยภูมิมากเป็นสองเท่าของขดลวดปฐมภูมิ แรงดันไฟฟ้าในขดลวดทุติยภูมิก็จะมากกว่าแรงดันในขดลวดปฐมภูมิเป็นสองเท่า และถ้าจำนวนวงลวดมากกว่าสามเท่า แรงดันก็จะเป็นสามเท่าเช่นกัน ถ้าขดลวดทุติยภูมิมีจำนวนวงลวดมากกว่าขดลวดปฐมภูมิ เพื่อเพิ่มแรงดันไฟฟ้าจะเรียกหม้อแปลงแบบนี้ว่าหม้อแปลงแบบ Step Up และถ้าหม้อแปลงไฟฟ้า ที่มีขดลวดทุติยภูมิมีจำนวนวงลวดน้อยกว่าขดลวดปฐมภูมิ จะทำให้แรงดันของมันน้อยกว่า จะเรียกว่าหม้อแปลงแบบ Step Down ดังนั้น กระแสไฟฟ้าในสายไฟ ที่เดินทางจากโรงไฟฟ้าไปยังบ้านของเรา ต้องผ่านหม้อแปลงหลายครั้ง ทั้งแบบ Step Up และ Step Down
การเหนี่ยวนำร่วมถูกใช้ในงานอื่น ๆ อีกมาก ตัวอย่างเช่นที่ชาร์จไร้สาย โทรศัพท์มือถือจำนวนมาก สามารถชาร์จแบตเตอรี่แบบไร้สาย เพียงแค่วางโทรศัพท์ไว้บนแท่นชาร์จ และชาร์จแบบไม่ต้องเสียบปลั๊ก ที่ชาร์จไร้สายนี้ทำงานได้เพราะมีขดลวดอยู่ภายในแท่นชาร์จ และในโทรศัพท์ ไฟฟ้ากระแสสลับที่ไหลผ่านแท่นชาร์จทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าในขดลวดในโทรศัพท์ ซึ่งสามารถใช้ชาร์จแบตเตอรี่ได้ ดังนั้นเทคโนโลยีเดียวกับที่ช่วยส่งไฟฟ้าไปยังบ้านเรา สามารถย้ายพลังงานจากอุปกรณ์หนึ่งไปยังอีกอุปกรณ์หนึ่งได้ แม้ว่าจะไม่มีการเชื่อมต่อทางกายภาพระหว่างกันก็ตาม
Thank you, Crash Course Physics.